ก็ เดี๋ยวนะ ขอจัดการกับ ขนตาอันฉ่ำวาวก่อน อุ้ย ตกใจ ตกใจ มา สวัสดีครับ เต้นไม่ได้ เต้นไม่ได้ ตอนนี้อยู่ อยู่พารากอนฮอลล์ครับ วันนี้ไม่ได้มาอีเวนต์ มาเป็นพ่อค้าขายของยืนบูธตัวเอง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เสียงเบาหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ อยู่ที่ พารากอนฮอลล์ชั้นห้าครับ มันกลับกล้องได้ไหมนะ มันพลิกกล้องได้ไหม นี่ครับ วันนี้ อยู่บูธครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อ่า ครับพี่บาส เดี๋ยวถ้า มีคิวว่าง มีเวลาว่างน่าจะไปครับผม ไปแสดงความเสียใจครับ นี่ทุกคน เราจะบอกว่าตอนนี้เซรั่มทากุเราเปิดตัวแล้วนะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่เมย์ สวัสดีครับ พี่เมย์เข้ามานานแล้วเหรอ ผมเพิ่งเห็น ขอบคุณนะครับ ซื้อได้ทางไหน ณ ตอนนี้ อันนี้ยังไม่ได้เปิดตัวแบบเป็นทางการครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเปิดขายทางช่องทางออนไลน์ แล้วก็ มีขายแบบ เต็มระบบเลยก็ หนึ่ง ตุลาครับ พร้อมจะวาง product ล็อตแรก แต่นี้ก็คือสามารถมาซื้อได้ในงานที่สยามพารากอนนะครับ หรือว่า ถ้าใครมาไม่ได้แต่ว่าอยากซื้อวันนี้ ก็ ดี เอ็ม มาได้นะครับผม วันนี้มีโปรด้วยก็คือจะเป็น หนึ่ง ขวด เก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเกิดซื้อ สอง ขวด ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ให้ดูกล่องก่อน สวัสดีครับพี่ที สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน เย็นนี้ไลฟ์ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเสร็จงานกี่โมงครับ ก็อยู่ไปเรื่อยๆก่อนวันนี้ อยู่ ขอบคุณครับพี่ที ขอบคุณดอกกุหลาบครับ อยู่ ขอบคุณนะครับ ถุงทอง อยู่สยามพารากอนครับ พารากอนฮอลล์ชั้นห้าครับ มาออกบูธ วันนี้มาเป็น ผู้ประกอบการขาย สินค้าตัวเอง เอ้ย เราพูดคำว่า selling บ่อยๆได้ปะ I love TikTok I love TikTok อ่า อยู่ อยู่ยาวๆครับ คือเอาจริงๆอะเราจะกลับ เรากลับกี่โมงก็ได้ มันไม่ได้มีเวลาตายตัว แต่ว่าเราก็อยู่นานๆ แล้วอยู่ไปเรื่อยๆ ให้แบบคอยแนะนำให้คนรู้จักเซรั่มทากุของเรา สวัสดีครับพี่จิ๊บ นี่เดี๋ยวเราจะเอาขวดมาให้ดู ใช่ที่แสดงหนังลูกผู้ชายไม้ตะพดไหม ใช่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม ไม่ไม่เข้าได้เข้าได้เอาเลยครับ นี่ครับ ยี่สิบหก แวะไปหา จริงไหม มาจริงๆนะ ยี่สิบหก เรามี เราน่าจะมีคิวขึ้นเวทีด้วยแหละ เราน่าจะ แต่เราไม่รู้ว่าเราขึ้นไปช่วงไหนนะครับ อยู่ไหนครับพี่แทนน้องปิงปอง อยู่พารากอนฮอลล์ชั้นห้าครับ ถ้าอยู่ใกล้แวะมาได้ไหม แวะมาได้นะครับ ชอบพี่มากขอบคุณครับ พี่ไม้หล่อมากขอบคุณครับ ถ้าใครอยากเจอกันมาได้นะครับ วันนี้ พรุ่งนี้ แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก ครับ วันนี้น่าจะอยู่ทั้งวันถึงตอนเย็นๆค่ำๆเลย แต่ว่า ยี่สิบห้า พรุ่งนี้จะเข้ามาเป็นบางเวลาครับ แล้วก็ ยี่สิบหก ก็อยู่ยาวเลย นี่ แต่ว่าวันนี้เรามีพี่พริตตี้เขามาช่วยด้วย นี่ พี่ดรีมมาไหม พี่ดรีมน่าจะไม่ได้มาครับ ไม่ได้ อันนี้ อันนี้คือเป็นแทนมาออกบูธในนามเจ้าของแบรนด์ เจ้าของแบรนด์เซรั่มทากุ ก็มาคนเดียวครับ แต่ว่าวันที่ ยี่สิบหก ก็จะมีพี่คัทมาด้วย พี่คัทเป็นหุ้นส่วนที่ทำด้วยกันครับ หาซื้อได้ที่ไหน ถ้าบาสอยากได้ตอนนี้เลย หาซื้อที่ผมได้นี่แหละ แต่วันที่หนึ่งก็คือจะลงช่องทางออนไลน์ต่างๆครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่ามีช่องทางไหนบ้าง พี่โบขอบคุณครับ เฉาก๊วยเหงาไหม เฉาก๊วยเหงาครับ แต่ว่าพ่อต้องมาทำมาหากินก่อนนะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครที่อยู่แถวสยามพารากอนนะครับ หรือว่ามี plan จะมาเที่ยวแถวๆนี้ แวะมาหากันได้นะครับ อยู่ชั้นห้าพารากอนฮอลล์ครับ ใน TikTok ซื้อได้ไหม ซื้อได้ครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ทำเป็น TikTok Shop แต่ว่าเราต้องรอดูพวก รอดูทีม Marketing เขาว่าเขาจะให้เราทำยังไงบ้าง เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ เราก็จะต้องไปพูดคุยกับทีม Marketing ครับ ว่าเราจะทำโปรโมชั่นยังไง จะลงช่องทางไหนบ้าง แต่วันนี้มาก็ ก็มาให้ทุกคนรู้จักเซรั่มทากุของเราก่อน มีบูธข้างๆมาเต็มเลยบูธข้างๆก็จะมีเป็นครีมก็มีครับแล้วก็ข้างๆนี้จะเป็น หมวก เลเซอร์ปลูกผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ที่แพงสวัสดีครับพี่แทน สวัสดีครับ
อันนี้จะเป็นเป็นเซรั่มออร์แกนิกค่ะ สามารถทดลองได้ อันนี้จะช่วยลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ช่วยลดไขมันค่ะความเพิ่มความชุ่มชื้น
นี่ครับก็จะมีก็จะมีลูกค้าสนใจแวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆครับ
ลองทดลองได้
เราก็จะมาแนะนำให้เขารู้จักทากุของเราเพราะว่าเราเพิ่งเปิดตัวที่นี่เป็นที่แรกครับ มีถ่ายละครไหมตอนนี้ยังไม่มีครับ ตอนนี้ก็นี่แหละเซรั่มทากุ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน งานเขาเริ่ม คนเยอะแล้วครับเริ่มมีคนมาเรื่อยๆ รอดูพี่แทนเล่นละครอยู่นะขอบคุณครับเร็วๆนี้ก็จะมีฟ้ามีตาครับรอแน่ ติดตามกันได้ครับ
ไปเมกาป่ะ
จะมีเป็นท่านรัฐมนตรีมา สักครู่นะครับ
มันต้องใช้ตลอดใช่ไหม แล้วตอนนี้ขายขายเท่าไหร่
อันนี้ค่ะก็จะเป็นฝั่งนั้นถ้าตกแล้วก็ สอบถามได้นะคะ
เรามาแล้วทุกคน เมื่อกี้ก็คือเขามาเยี่ยมชมบูธครับ หนูชอบดูละครลูกผู้ชายไม่ตะพดมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็ถ้าเกิดใครสะดวกเข้ามาเข้ามาเจอกันได้นะครับวันนี้ อยู่ถึงเย็นเลยวันนี้อยู่ถึงเย็นๆค่ำๆเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้พรุ่งนี้ไม่ว่างไม่เป็นไรนะครับ วันที่ ยี่สิบหก มีขึ้นเวทีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ มาออกบูธเซรั่มทากุที่สยามพารากอนครับ สิ่งที่เราซุ่มซ้อม ซุ่มทำมาตั้งใจทำ ออกแล้วครับวันนี้ แต่ว่าวันนี้จะเป็นเปิดตัวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน พี่หล่อมากเล่นละครเก่งมาก ขอบคุณครับ ยังต้องพัฒนาเยอะครับ เราเพิ่งเป็นการเริ่มต้นในเส้นทางวงการบันเทิงครับ อันนี้ได้ยินเสียงแทนไหม เรารู้สึกว่าเราพูดเบามากเลย รอติดตามผลงานเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณครับ จะตั้งใจทำผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ พี่คนเยอะไหม มีมาเรื่อยๆครับ มีเขามาเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นงานเกี่ยวกับนวัตกรรม หรือเขาเรียกว่าแบบเป็นเหมือนตลาดสินค้านวัตกรรม เป็น อ่า ผู้ประกอบการที่เขามีนวัตกรรมในการทำ โปรดักต์ ของเขาครับ เขาก็จะมาออกบูธกัน รู้สึกว่างานนี้จะมีทุก ทุกปีนะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าเพิ่งมาปีแรกครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาขายของมาขายของ เล่นละครช่องไหนครับ เล่นละครช่องเจ็ดครับผม ที่เล่นไปแล้วก็จะมีฤทัยบดีดวงใจเจ้าป่าแล้วก็ลูกผู้ชายไม้ตะพดครับ แล้วก็รอ on air เร็วๆนี้ก็จะเป็น ohmphrayafai แล้วก็ฟามิตาครับ หนูอยากเจอพี่จังเลยค่ะไว้มาเจอกันได้นะครับพารากอนชั้นห้าครับ มาเจอกันได้นะครับ ทุกคนก็ทยอยมาเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว ลอง test ดูได้นะครับ
ใช่เดี๋ยวไปนั่งตรงที่อะไรเหรอ
มาขาย ไลฟ์ TikTok พี่น็อตเผื่อมีใครมา
โอเค จะไปนั่งตรงนั้นกับพี่หน่อยจะไล่เขา
อ่าได้ได้ครับ พี่น็อตหรือจะให้ไปเลยไหมไปเลยก็ได้นะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรา มาไปแล้ว